อย่างที่เราก็ทราบเนาะก็มีการพูดคุยกันตั้งแต่ปรัชญาเลยว่าเราอยากเห็นกยศเนี่ยเป็นสวัสดิการหรือเป็นสินเชื่อ อันนี้ก็มีข้อถกเถียงกันเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งข้อเสนอที่ว่าเป็นทั้งกยศทำได้เองเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณตรงนี้นะครับ หรือว่าโครงการต่างๆเนี่ยในฐานะกรรมาธิการติดตามงบยังไงก็ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องการเพิ่มบริการนะที่ว่าเมื่อกี้ก็มีน่าสนใจว่ารับชำระหนี้จบเลยที่แอป อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่ากยศคงรับไปนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่อง recalculate ESL ตามกฎหมายใหม่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีแล้ว หรือแม้กระทั่งเป็นข้อเสนอที่นอกเหนือจากกยศแล้วคือกยศทำอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมคิดว่าถ้าได้เป็นข้อสรุปคือเราอยากให้ คนไทยเราเนี่ยนะครับมีงานทำมีรายได้ที่ดี แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใช้ผู้กู้กยศหรือไม่ผู้กู้เนี่ยก็ถ้ามีงานทำตรงมีรายได้สุดท้ายก็จะกลับมาคืนหนี้กยศเป็นกลับมาให้กับผู้กู้คนรุ่นหลังๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ที่ว่าข้อเสนอออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีเรื่อง reskill มากขึ้น เรื่องของการเปิดเผยสถาบันหลักสูตรที่มีงานทำมากขึ้น อันนี้ก็สุดท้ายก็จะเป็นข้อสรุปที่สุดท้ายภาพรวมมันคือเป้าหมายตรงนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งเพิ่มแรงจูงใจลดหย่อนภาษีได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่เป็นเรื่องที่นโยบายของรัฐบาลที่กว้างกว่าแค่กยศละแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อย่างที่บอกในฐานะกรรมาธิการติดตามงบนะครับในฐานะสสในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยก็ยินดีแล้วก็ ให้คำสัญญาได้แน่นอนว่าข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยเราก็จะไปผลักดันกันให้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกยศเอง หรือว่าเรื่องที่เป็นนอกเหนือของกยศแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วม สัมมนาวันนี้ตั้งแต่เช้าจน วันนี้ 5 โมงนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ค่ะ